วันนี้ผมจะพามาชมรถสวยๆนะครับ ข้างหลังนี้นะเป็น จี แอล ซี นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Big Car RDD นะครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้พามาชมเบนซ์นะครับเข้าใหม่ จี แอล ซี ยังไม่เปิดราคานะ แล้วก็จะมีเบนซ์ อี สามร้อย นะครับ รวมไปถึง ซี สองสองศูนย์ นะ อ่ะ คันนี้ก่อนสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ผมมีกุญแจด้วยนะ คันนี้เปิดดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ปียี่สิบสามนะยางปียี่สิบสามนะ ก็อันนี้ต้องบอกว่าเข้ามาไม่ได้บ่อยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ จี แอล ซี นะครับ รอบคันเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเนียบเลยนะครับ เนียบเลยไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะ ชอบมากมันเป็นสไตล์แบบ เอส ยู วี ห้าที่นั่งนะครับ ก็ มีความที่จะสูงกว่ารถเก๋งปกตินะเออใหญ่กว่ารถเก๋งปกตินะครับ ก็ดูภายในกันนะครับ อ่ะกุญแจ อ่ะกุญแจเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ครับ กุญแจมีสองดอกนะครับ หน้าตาแบบนี้แล้วก็ในส่วนของ ด้านในอ่ะดูภายในเป็นภายในโทนสีดำนะครับ สวยๆ นะแล้วก็ไมล์คันนี้ต้องบอกว่านะไม่เยอะนะ เออประมาณแสนหนึ่งหมื่นหกพันเท่านั้นเองนะครับไมล์แสนหนึ่งหมื่นหกพันเห็นไหมในกล้อง นะครับ แล้วก็ เป็นเบนซินล้วนนะครับ ไม่ไฮบริดนะ ใครที่แบบว่าไม่อยากใช้พวกเป็นแบบ ไฮบริดกลัวเรื่องแบตเตอรี่ก็คันนี้ได้เลยนะ ครับเบาะเนียนๆ ตึงๆ ไม่มีขาดนะนะครับ อ่ะ ด้านหลังนะครับก็มีแอร์นะแล้วก็มีเบาะที่นั่งค่อนข้างสบายนะครับ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับ ใครที่ต้องการรถครอบครัวนะเป็นเบนซ์นะราคายังไม่เปิดแต่ผมคาดการณ์นะครับ ยังไม่คาดการณ์ดีกว่านะครับ แต่ต้องบอกว่า ราคามันจะถูกกว่าตลาดถูกกว่าเต็นท์อยู่แล้วนะ ราคาสำหรับราคาที่เปิดก็อันนี้เป็นปี สิบเก้า นะ ปี สิบเก้า นะครับ อ่ะ คันแรกนะ พามาให้ชมก่อนเปิดราคานะครับ ถ้าเปิดราคามาแล้วก็เดี๋ยวจองกันได้เลยนะครับอ่ะดูด้านหลังอีกคันหนึ่งนะครับ ด้านหลังเป็น เบนซ์ตัวนี้ อี สามร้อย ตัวนี้เป็นไฮบริดและเบนซินไฟฟ้านะ ในเล่มเขาจะเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้กุญแจจะมี ดอกเดียวนะครับ ผู้เช่าคืนมาดอกเดียวนะครับ อ่ะก็ภายในนะ ไม่ไม่เยอะนะครับ คันนี้ อ่าเราดูจากอะไรได้บ้าง ของผมเนี่ยบอกว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูจากอะไรได้บ้างเนี่ยดูพวกวัสดุต่างๆนะ ถ้ามันแบบว่า มันเยินเกินกว่าที่จะแบบนะ ไม่เหมาะกับเลขไมล์อ่ะว่าง่ายๆนะ ก็ อันนั้นนะพวกไมล์กอแล้วแต่ของรถหมดสัญญาเช่ายังไงกรอไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเข้าศูนย์เช็คประวัติอะไรตลอดนะ มันจะมีข้อมูลตลอดนะ เพราะว่าเพราะงั้นนะพี่ๆจะเช็คได้นะว่า รถที่เข้าศูนย์นะมันมันกอมันรู้เลยนะครับรู้เลยนะ นี่อันนี้ภายในด้านหลังนะครับ ก็เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ ใน วัสดุด้านข้างนะเป็นลายไม้ๆหน่อยนะครับ ลายไม้ๆก็ดูหรูหรานะครับ อ่าคันนี้ก็เป็น ตัว อี สามร้อย นะดูรอบคันนะครับรอบคัน ด้านขวาไม่มีอะไรด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ นะแต่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมี อาจจะเบียดอะไรมานะเบียดเสาเบียดอะไรมานะก็ตรงนี้เดี๋ยวจัดการทำให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่อ่าอันนี้โครงสร้างถือว่าไม่เสียหายนะครับในตัวคานในตัวอะไรต่างๆนะก็ทำประตูใหม่นะครับแล้วก็ได้ใหม่น้อยไปนะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่รอราคาเปิดนะครับ ที่รอราคาเปิด อ่ะ คันนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้นะมาอีกหนึ่งคันเบนซ์คันนี้นะ ซี สองสองศูนย์ นะครับ คันนี้ราคามีแล้วนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ได้เป็นรถปี ยี่สิบ นะครับเป็นรถปี ยี่สิบ ก็ ใครที่ต้องการอ่ะอันนั้นเป็น G จี แอล ซี ก็คือใหญ่เป็น เอส ยู วี E ก็คือขนาดใหญ่ ขึ้นมานะเป็นเป็น segment กลางนะครับอันนี้ segment เริ่มต้นนะครับเป็นตัว C ก็เป็นรุ่นที่นิยมนะในการใช้งานกันนะครับรอบคันดูกันนะ คันนี้หนึ่งหนึ่งสี่หกนะปียี่สิบนะครับ เป็นดีเซลล้วนนะครับอ่ะไว้ง่ายๆนะทั้งสามคันนะครับเครื่องยนต์ต่างกันหมดนะ คันแรกเบนซินล้วนคันสองเบนซินไฟฟ้าคันนี้ดีเซลนะครับใครอยากประหยัดเอาคันนี้ไปใช้ได้ล้านต้นๆนะครับล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะครับราคาขายเราถูกกว่าเต็นท์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะแล้วก็สำคัญเลยคือไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช็คประวัติได้เราเช็คระยะตามกำหนดนะรวมไปถึงราคาขายที่ยังที่บอกไปต่ำกว่าตลาดนะครับอ่ะนอกจากพวกนี้นะ รถเก๋ง Vios Altis Yaris นะตัว หนึ่งจุดสอง Eco นะครับก็มีนะครับสองเก้าเก้านะแล้วก็ Camry นะครับอ่ะมีตัวไหนอีก อ่ามีตัวกระบะตอนเดียวแคปสี่ประตูนะครับแล้วก็รถตู้คอมพิวเตอร์นะเวนจูรี่มาแป๊บเดียว คือติดจองแล้วนะเสียดายมากลูกค้ากำลังมานะครับอ่ะมีตัวนี้อีกนะครับตัว Majesty นะล้านสองนะครับล้านสองแสนนะล้านสองแสนนิดๆนะครับล้านสองแสนหนึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้นะ ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันอ่ะก็แต่คันนี้ไม่แก่นิดนึงนะห้าแสนแต่ว่าเช็คระยะตามกำหนดกำหนดเครื่องยนต์ดีปกตินะครับแล้วก็ช่วงล่างอะไรก็ใช้งานได้นะครับอันนี้หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นนะนะเป็นเป็นเป็นปียี่สิบนะเป็นปียี่สิบนะครับก็เป็นตัวไฮบริดนะสำหรับตัวนี้นะครับก็คันนี้สวยนะครับสวยเลยนะรอบคันก็ อาจจะมีเก็บงานบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ เออแล้วก็ในตัวของเลขไมล์นะคันนี้แสนเจ็ดนะครับ อ๋อรอบคันไม่ค่อยมีอะไรไม่มีอะไรนะเออ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ๋อมีตรงนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเก็บเคลมให้นะ ใครสนใจปียี่สิบ ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น ตามเต็นท์นะมีขายล้านเก้าก็มีนะครับล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกว่าก็มีนะครับ นะก็เพราะฉะนั้นราคาเราดีครับมากๆแล้วนะครับก็มีรุ่นอื่นๆเดี๋ยวพาไปแวบๆนะอ่าอย่างอันนี้นะเป็นตอนเดียวนะครับ แคมรี่ก็มีนะครับแคมรี่นะแคมรี่ตอนนี้นะครับ ติดจองแต่ว่ามันจะมีสีนี้แบบนี้อีกนะตัว สองจุดห้า ก็ เก้าแสน กว่านะครับเป็นปี ยี่สิบ เก้าแสน กว่าแล้วก็จะมีตัว สองจุดศูนย์ ด้วยที่เป็นอันนี้เป็นไฮบริดใช่ไหม แล้วก็จะมี สองจุดศูนย์ ที่เป็นเบนซินล้วนนะก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ถ้าปี ยี่สิบ ก็ประมาณ แปดแสนสาม แปดแสนห้า มีตัวที่เป็นสีน้ำตาลนะอันนั้นปี สิบแปด ห้าแสน เก้าหมื่น กว่านะครับประมาณนี้นะส่วนพวกรถใช้งานนะ ตอนเดียว แคปสี่ประตูอ่ะผมพาดูตรงนี้นิดนึงแบบนี้นะครับเป็นตอนเดียวที่ ต้องบอกว่า เดือนนี้ทำโปรโมชั่นนะครับ Isuzu Spark หนึ่งจุดเก้า เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นปี ยี่สิบ นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะ สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นคือได้ City Boy หลังคาแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็รถเนี่ยพร้อมใช้งานนะเอาไปเช็คระยะต่อเอาไปดูแลต่อได้เลยนะครับก็ในส่วนของตัวรถนะครับอ่ะอันนี้คือรถที่เคลมเสร็จแล้วนะครับ จะให้พี่ๆดูว่าบางทีบางคันที่มีรอยนะครับเดี๋ยวอ่ะเราเก็บตามใบเคลมให้แล้วมันก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้นะเออก็ จะ ทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากในใบเคลมก็แล้วแต่พี่ๆนะครับอาจจะอยากเปลี่ยนฟิล์มอาจจะอยากเปลี่ยนเบาะหนังหรืออาจจะอยากทำอะไรบอกได้หมดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมมีเก็บงานให้ฟรีอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ ในส่วนของรุ่นนี้นะเพิ่งหมดไปนะครับแต่รถตอนเดียวของเราที่ ที่เป็นรีโวแล้วกันนะครับอันนี้เป็น Isuzu เนาะที่เป็นรีโวมีหลังคาแบบนี้ก็ยังมีอยู่หรือว่าจะเป็นกระบะพื้นเรียบก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจรถใช้งานรถใช้ส่วนตัวรถบริษัทนะครับ ซื้อให้ลูกน้องใช้ซื้อไปขายต่อซื้อให้ผู้บริหารนั่งนะหรือไปไปขับแกร็บขับอะไรได้หมดนะทุกประเภทเรามีหมดทุกอย่างนะครับจริงๆนะเออก็ติดต่อมานะครับหาผมนะครับ Big Car RDD มีอยู่สองโกดังนะครับหลักๆคือที่นี่นะบางนานะครับติดไบเทคบางนานะครับแล้วก็โกดังเทพารักษ์นะครับมาไม่ถูกเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะครับก็อยากให้โทรมาคุยนะสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับโทรมาคุยจะได้รู้เรื่องมากกว่านะครับเพราะว่าบางทีคุยไลน์เนี่ยอ่ะมันอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ในส่วนของของเราซื้อสดทุกคันนะครับไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคือราคาที่ผมแจ้งมาทั้งหมดนะถูกกว่าเต็นท์แล้วและยัง ไม่มีบวก แวต เพิ่มก็คือราคานั้นนะที่ถูกกว่าเต็นท์เนี่ยคือรวม แวต ไปทั้งหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นใครอยากไปลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆก็สามารถซื้อที่นี่นะครับในส่วนของพวกตัว แวต มันเป็นค่าใช้จ่ายได้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ใครอยากจัดไฟแนนซ์นะมีบริการนะครับทั่วประเทศนะขอคนที่เครดิตดีนะครับผมจัดการให้นะครับเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับเริ่มต้นฟรีดาวน์สำหรับคนที่เครดิตดีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอัปเดตกันนะครับกับรถหรูด้วยรถกลุ่มต่างๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกโกดังนึงนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกวันนะวันนี้ ฝากกดไลค์นะครับให้คลิปนี้ด้วยนะครับก่อนไปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD ด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดให้นะครับกด ติดตามให้นะครับกดให้หน่อยนะครับ